แรงเสียงมาเบิ่ง แม่นบ่
ไป ไปจะไปใส่ตุ่มกุ้งน้ำเพิ่นจ้ะ
จมอีกแล้วทุนหนึ่ง
บรรยากาศรอบๆจ้ะ ใส่เสร็จแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เราก็มาลุ้นนำกันเนาะจ้ะว่ามื้ออื่นเช้าสิหมานบ่หมานเนาะจ้ะ
มาดุนมาเบิ่งกันเมื่อเช้าพี่น้อง ว่าสิ ได้ตุ่มขึ้นบ่ว่าสิได้ได้กุ้งบ่นะครับ ห้าสิบห้าสิบครับ น้องนี่แหละครับเขารักไว้เศร้ากลัวนะครับ เขาหาแต่สั่งมาใหม่เขาหาแต่เอามาลงนะครับผม มีใส่กันแล้วขี่ลักขี่ขโมยพี่น้องเอ้ย ผู้หากินแล้วสิตายแล้วลงทุนนะ เอาที่เหี่ยว
เอาไว้แค่นี้ก็น่าจะเนาะ อ่ะ เฮ้ย
มึงรุ่นกันพี่น้องเปลี่ยนตุ่มบอลเนาะครับ งอดน้องแล้วครับผมนี่ ตุ้งก็เป็นแปลกๆอีกแล้ว
เนี่ย ถือว่าพอ
มีทางเขา เบิดบ่วะ เบิดไปสิฟ้าแท้
ยามมาก่อนยี่สิบหลังเนาะจ้ะเนาะ เขาก็มาลุ้นน้ำกันจ้ะว่าสิมานบ่มานเนาะจ้ะเนาะ มานบ่เท่า มาแล้วยี่สิบหลังเนาะจ้ะ ไปนี่เถอะ นั่นจ้ะ เบิ่งน้ำกันนะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวสิ ตอนสั้นเราสรุปผลงานให้เบิ่งไหมนะจ้ะเนาะ
สรุปผลงานของเช้านี้ครับก็ถืออยู่นะครับผม นี่นะครับ กุ้งสดๆเต็มลงเน่งๆครับพี่น้อง หมกหอยก็ได้ถังหนึงครับถังน้อย ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องขวัญใจพาลุยนะครับพี่น้อง จุดบรรยากาศรอบน้องครับ น้องกลางโคกนะพี่น้องเนาะ หมอกหนาตึ๊บครับ บรรยากาศตอนเช้าเนาะครับผม มากกดไลค์แชร์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็สิกลับบ้านแล้วนะครับ
สวัสดีจ้า